เพจระดับโลกอวยพรบุ๋มบิ๋มเพียว ลุยวอลเลย์บอลตุรกี ชี้เป็นการลงทุนเพื่ออนาคต เช็คชื่อ หก สาวต่างแดนมีใครบ้าง ก่อนจะไปฟังรายละเอียดผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ เพื่อมุ่งสู่ สองหมื่น ผู้ติดตามไปด้วยกันนะครับ เพจ Volleyball World ครับ เพจระดับโลกที่เป็นพาร์ทเนอร์ของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือว่า FIVB ที่จะคอยรายงานข่าวหรือว่าลงไฮไลท์สำคัญของการแข่งขันวอลเลย์บอลทั่วโลกครับ ได้ลงคลิปลีลาการเล่นของบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี นักตบสาวไทยในตำแหน่งหัวเสาวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับ ที่เพิ่งจะเปิดตัวย้ายไปร่วมทีมกับเพียวอัจฉราพร คงยศ รุ่นพี่ที่เล่นในตำแหน่งเดียวกัน โดยทั้งสองคนครับจะเล่นให้กับทีมซาริเยเบเลดิเยสปอร์ในเตอร์กิชวอลเลย์บอลลีกตุรกีนะครับ โดยก่อนหน้านี้บุ๋มบิ๋มเพิ่งไปช่วยทีมแมวปีศาจนครราชสีมาคิวมิน ซี วี ซี ได้รองแชมป์วอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบเอ็ด ไปครองนะครับ โดยเพจ Volleyball World ครับได้อวยพรให้ทั้งสองคนโชคดี และยังบอกด้วยว่าประสบการณ์จากตุรกีจะมีค่ามากมายสำหรับอนาคตของวงการวอลเลย์บอลไทยครับ นอกจากบุ๋มบิ๋มและเพียวแล้วครับ เรามาดูกันว่าล่าสุดตอนนี้มีนักตบสาวทีมชาติไทยคนไหนที่เล่นอยู่ในลีกต่างแดนกันบ้างนะครับ คนแรกนะครับ แนนทัดดาวนึกแจ้ง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ตำแหน่งบอลเร็วนะครับ ตอนนี้เล่นอยู่กับทีม เจ ที มาเวลัส ในวีลีกญี่ปุ่น และอยู่กับทีมต่อเนื่องเป็นปีที่สองแล้ว หลังจากเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาครับ มีส่วนช่วยทีมได้แชมป์ลีกด้วยนะครับ คนต่อมาคือเตยหัตถยา บำรุงสุข ปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปี ตำแหน่งบอลเร็วนะครับ ตอนนี้เล่นอยู่กับทีม Toyota Auto Body Quincy นะครับ หลังจากย้ายไปจาก Diamond Food วี ซี คนต่อมาก็คือน้องบีมครับ พิมพิชยา ก๊กรัมย์ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปี ตอนนี้เล่นอยู่ในวีลีกญี่ปุ่นกับคุโรเบะอควาแฟรี่นะครับ ถือเป็นครั้งแรกที่ได้ย้ายไปเล่นในลีกอาชีพที่ญี่ปุ่นนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้น้องบีมเคยมีประสบการณ์ในลีกอินโดนีเซียมาแล้ว ส่วนอีกรายก็คือเดียจรัสพรบรรดาศักดิ์ครับ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปี สาวโคราชครับ เพิ่งจะย้ายไปเล่นให้กับทีมในลีกญี่ปุ่นปีนี้กับเดนโซ แอริบีนะครับ นี่ก็เป็นนักตบสาวไทยที่กำลังเล่นอยู่ในลีกต่างแดนครับ ซึ่งทั้งหมดหากมีความเคลื่อนไหวใดๆของทุกคนครับ เราจะมารายงานให้ทราบต่อไปนะครับ
สำหรับท่านที่ดูอยู่มาจนถึงตอนนี้ครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปวันนี้ผมขอบอกว่าขอบคุณและก็ขอสวัสดีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ